สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวนะครับจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้ครูก้าวจะให้นักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือการวางแผนนะครับ การผลิตสินค้าหรือบริการนะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเขียนคำอธิบายตามประเด็นหัวข้อที่ครูกำหนดไว้ให้นะครับก็จะมีหัวข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะต้องบอกว่า ชื่อยี่ห้อนะของสินค้าหรือบริการของนักเรียนนะครับ มีชื่อว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็อยู่ในประเภทอะไรนะครับ หรือถ้านักเรียนจะวาด โลโก้สัญลักษณ์สินค้าเนี่ยเพิ่มเติมมาด้วยก็ได้นะครับส่วนในข้อที่2เนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องระบุสโลแกนนะครับของสินค้าแล้วก็บริการของนักเรียนเนี่ยว่ามีสโลแกนอย่างไรเพื่อให้ คนเนี่ยสามารถจดจำได้นะครับว่า สินค้าบริการของเราเนี่ย ชื่อว่าอะไรมีสโลแกนอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในข้อที่3เนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยการผลิตนะนักเรียนก็จะต้องระบุมาว่า ใช้ปัจจัยอะไรบ้างนะครับเพราะเราได้เรียนกันไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนักเรียนนะ ในข้อที่4เนี่ยนะครับกลุ่มผู้บริโภคนะสินค้าบริการของนักเรียนเนี่ยมีกลุ่มผู้บริโภคในรูปแบบไหนอยู่ในคนกลุ่มไหนยังไงนะครับวัยไหนอะไรแบบนี้นะครับ ในข้อที่5เนี่ยนะครับก็จะเป็นวิธีการผลิตนะสินค้าและก็บริการของนักเรียนเนี่ยมีวิธีการผลิตยังไงนะกระบวนการนะครับเอาแบบย่อๆมานะครับ ในข้อที่6นะครับก็คือกลยุทธ์นะครับทางการตลาดนะสำหรับการจัดจำหน่ายนักเรียนมีแผนการนะยังไงนะครับที่จะนำสินค้าบริการเนี่ยนะครับไปเข้าสู่ตลาดนะครับ ในข้อถัดมาในข้อที่7เนี่ยนะครับจะเป็น ปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่พบนะครับว่าการที่เราจะทำสินค้าหรือบริการเนี่ยนะมันจะต้องประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างเช่นมีคู่แข่งอะไรแบบนี้นะครับ ในข้อที่8นะครับข้อที่8เนี่ยจะเป็นแนวทางป้องกันและการแก้ไขปัญหานะครับนักเรียนมีแนวทางอย่างไรนะครับ แล้วก็ใน ข้อที่9ก็จะเป็นประโยชน์นะที่ผู้ผลิตนะจะได้รับ แล้วก็ในข้อที่10เนี่ยก็คือประโยชน์ที่ ผู้บริโภคจะได้รับนะครับ ว่าสินค้าบริการของเราเนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้บริโภค มากน้อยแค่ไหนนะครับ นักเรียนทำเสร็จเนี่ยก็ส่งมาทางช่องทาง LINE นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ